พบกับ 40 คำตอบจากคุณสจวต game lead ของ Clash of Clans เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกม Clash of Clans และได้ตอบคำถามบน Reddit 1. การรวมอาวุธ แผนของเราคือการรวมอาวุธทั้งหมดเป็นหอคอยแก๊งพธนู และปืนใหญ่เด้งดึงในอนาคต แต่เราไม่ต้องการลดจำนวนอาวุธจากบ้าน 15 ไปยังบ้าน 16 มากเกินไป อาจใช้เวลาสักหน่อย ขอโทษสำหรับความไม่ลงตัวในด้านความสวยงาม 2. มีสิ่งก่อสร้างมากเกินไปในแผนที่ แผนของเราคือการใช้การรวมสิ่งก่อสร้างในอนาคต เพื่อรักษาจำนวนสิ่งก่อสร้างในหมู่บ้านให้เหมาะสม นั่นทำให้เรามีพื้นที่สำหรับแนะนำสิ่งก่อสร้างใหม่ ความคิดของเราคืออาวุธใหม่เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับบ้านบางระดับ และหลังจากนั้นก็จะไม่น่าสนใจ ดังนั้นหมู่บ้านของคุณควรมีอาวุธใหม่ๆที่สนใจใหม่ๆ แม้จะต้องบอกลาอาวุธเก่าๆที่คุณอัปเกรดตั้งแต่เริ่มต้นก็ตาม 3. การเพิ่มลีกใหม่ใน War League การเพิ่มลีกใน War League และลีกผู้เล่นหลายคน เป็นสิ่งที่เราคิดจะทำแต่ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนว่าจะทำเมื่อไหร่ 4. การอัปเดตในลีก Legend กับลีก Legend มีเหตุผลหลายประการที่ผู้เล่นอยู่ที่นั่น และในปัจจุบันมันยังไม่เหมาะสมกับทุกความต้องการ เราต้องคิดว่าจะทำให้ดียิ่งขึ้นสำหรับทุกคนได้อย่างไร 5. การติดตามในฐานะผู้เล่นใหม่ เราจะปรับค่าใช้จ่ายและลดเวลาการอัปเกรดเพื่อช่วยให้ผู้เล่นระดับล่างตามทัน เรามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอัปเดตเดือนมิถุนายน 6. กำแพง ผมเห็นด้วยว่าค่าใช้จ่ายของกำแพงค่อนข้างสูง และควรพิจารณาใหม่ แต่เดิมมันเป็นเป้าหมายใหญ่สำหรับการเก็บทรัพยากร แต่เกมตอนนี้ไม่ต้องการสิ่งนั้นแล้ว 7. การแข่งอีสปอร์ตและความสมดุลของเกม เราวางแผนที่จะแนะนำโหมดยากหรือ Hard Mode ที่สามารถใช้ในความท้าทายฉันมิตร และสงครามฉันมิตร จะเปิดตัวในอัปเดตเดือนมิถุนายนนี้ แผนคือการปรับปรุงเพิ่มเติมตามความคิดเห็นของชุมชน 8. หมู่บ้านใหม่ เราไม่น่าจะเพิ่มหมู่บ้านถาวรใหม่อีกแล้ว เมืองกลางวัน เมืองกลางคืน และเมืองหลวงแคน ยังมีหลายสิ่งสำหรับผู้เล่นและทีมที่ต้องทำอีกเยอะ 9. โบนัสแคน เราไม่น่าจะนำเสนอโบนัสฟังก์ชันใหม่ๆ แต่โบนัสตกแต่งอาจจะมีในอนาคต 10. ทำไมมีเฉพาะกลุ่ม 15 คนและ 30 คนใน War League มันเป็นเรื่องของการทำให้มั่นใจว่าเรามีแคนที่มีขนาดต่างกันในแต่ละลีก เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างสมดุล นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ได้ขยายกลุ่มขนาด 30 ไปยังลีกแชมเปี้ยน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุยกันว่าจะทำให้เกมยืดหยุ่นมากขึ้น แต่ยังไม่มีการตัดสินใจแน่นอน ขอโทษด้วยครับ 11. ผู้พิทักษ์พงไพรเราจะติดตามดูว่าผู้พิทักษ์พงไพรทำงานอย่างไร หลังจากการปรับสมดุลครั้งนี้ การปรับเนื้อที่อาศัยเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และมันเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วในอดีต 12. เราต้องรวมอาวุธหรือไม่ ใช่ครับ การรวมสิ่งก่อสร้างทั้งหมดที่เป็นไปได้ จะเป็นข้อกำหนดการอัปเกรดสำหรับบ้าน 17 และสูงกว่า ดังนั้นทุกคนควรเริ่มอัปเกรดอาวุธได้แล้ว เราได้คุยเกี่ยวกับการให้ผู้เล่นทำสิ่งที่แปลกใหม่ ด้วยตัวปรับแต่งเอง เพื่อสร้างสถานการณ์ที่ไร้สาระหรือจริงจังขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆ 13 ฟีเจอร์การสรรหาแคนใหม่ เราได้ทำงานหนักในส่วนนี้ และหวังว่าจะสามารถรวมเข้ากับอัปเดตเดือนมิถุนายน น่าเสียดายที่มันยังไม่เสร็จทันเวลา เราอาจจะแชร์ไอเดียนี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า และรับคำติชมก่อนที่จะเปิดตัวในอัปเดตในอนาคตในปีนี้ 14 ปัญหาเกี่ยวกับการฝึกทหาร การบริจาคทหารจากค่าย เรามีการปรับปรุงการฝึกทหาร ซึ่งควรจะแก้ไขปัญหานี้ได้ น่าจะเปิดตัวพร้อมกับการอัปเดตบ้าน 17 หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน 15 สภาพความสมดุล เหตุผลที่อาวุธถูก nerf เรามีเป้าหมายในการทำ3ดาวที่ระดับต่างๆของบ้าน เราจำเป็นต้องปรับปรุงเพื่อทุกอย่างกลับมาสมดุล สิ่งที่เราต้องการในระยะยาวคือสร้างเครื่องมือที่ดีกว่า ให้ผู้เล่นเรียนรู้กลยุทธ์ที่ดีขึ้น เราจะปรับปรุงในส่วนนี้และยินดีรับฟังความคิดเห็นจากทุกคน 16 การใช้ฮีโร่ขณะอัปเกรด ใช่ครับ เรามีแผนที่จะทดลองสิ่งนี้ในช่วงฤดูร้อนหวังว่าทุกคนจะชอบ 17 การอัปเดตเมืองหลวงแคน เรากำลังมุ่งเน้นไปที่หมู่บ้านหลัก และปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเมืองหลวงแคน มีการพูดถึงการแลกเปลี่ยนอาวุธระหว่างเขต แต่จะต้องมีข้อจำกัดบางอย่าง เพื่อรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเขต 18 ทหารอีเวนต์ถาวร หนึ่งในสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับฐานอีเวนต์คือพวกเขามีอยู่ในเกมแค่ช่วงเวลาสั้นๆ นั่นทำให้เรามีความยืดหยุ่นและแปลกใหม่ในบางครั้ง แต่ไม่น่าจะมีการให้ผู้เล่นใช้ฐานอีเวนต์ถาวรในเกม แต่ถ้าเรามีโหมดสร้างสรรค์ เราอาจจะให้ผู้เล่นทดลองใช้ฐานทั้งหมดได้โดยไม่มีปัญหาเรื่องความสมดุล 19 โหมดสร้างสรรค์ เราได้พูดคุยเกี่ยวกับโหมดสร้างสรรค์ คุณลักษณะผู้สร้างระดับความท้าทายที่กำหนดเอง มันจะน่าสนใจมากที่จะเห็นว่าทุกคนสร้างสรรค์สิ่งใดออกมาบ้าง 20 พันธมิตรแคน เกี่ยวกับครอบครัวพันธมิตรแคน เรายังต้องการมุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์แคนเดียว ด้วยการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุงเพิ่มเติม ก่อนที่จะคิดเกี่ยวกับวิธีการทำงานของครอบครัวพันธมิตรแคน 21 วิธีการปรับสมดุล มันเป็นการผสมผสานระหว่างการรับความคิดเห็น และการดูอัตราการใช้งาน และการได้สำดาวของสิ่งต่างๆ ผู้ทักพงภัยไม่ใช่ฐานที่มีอัตราชนะสูงสุดในลีกเลเจน นั่นคือซูเปอร์คนเถื่อน แต่ก็ถูกใช้บ่อยขึ้น เราไม่ต้องการให้กลยุทธ์ใดกลยุทธ์หนึ่งมีความโดดเด่นจนทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเล่นตามนั้น 22 การปล่อยอุปกรณ์เก่าในอีเวนต์แรกเพื่อให้อุปกรณ์พร้อมใช้งาน เราได้พูดถึงการมีอุปกรณ์ระดับ epic ให้เลือกสำหรับเหรียญตามที่คุณอธิบายไว้ แต่การตั้งราคาและเวลาเรายังไม่ได้ตัดสินใจ 23 ทำไมต้องปรับสมดุลในช่วง War League เราต้องการปรับสมดุลให้เสร็จก่อนการอัปเดตเดือนมิถุนายน แต่เราล่าช้าในการทำให้เสร็จ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย และเราจะพยายามหลีกเลี่ยงในอนาคต 24 เนื้อหาใหม่ เช่นเมืองหลวงแคนในอนาคต ปัจจุบันเรากำลังทำงานกับโครงการขนาดกลาง มากกว่าที่จะเป็นโครงการขนาดใหญ่อีกครั้ง เช่นเมืองหลวงแคน นั่นทำงานได้ดีกว่าสำหรับเรา ในการนำการปรับปรุงและสิ่งที่เจ๋งเข้ามาเรื่อยๆ เมืองหลวงแคนใช้เวลาประมาณ 2 ปีในการพัฒนา และมันก็ถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับขนาดทีมตอนนั้น 25 ฐานซูเปอร์ใหม่ต่อไปอาจจะเป็นเยติ 26 ระบบฐานซูเปอร์ในปัจจุบัน ใช่ เราไม่พอใจกับระบบฐานซูเปอร์ในปัจจุบัน เรายังคงคิดหาวิธีการเปลี่ยนแปลงเพื่อมีความเพลิดเพลินมากขึ้น 27 คุณชอบทิศทางของ Clash of Clans หรือไม่ ใช่ครับ ผมมองว่าผมสามารถเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคตได้ เพื่อนำสิ่งที่เจ๋งๆ ที่เราคุยกันมาตลอดกลับมาให้พวกคุณ แต่น่าเสียดายที่มันเป็นไปไม่ได้ การเพิ่มขนาดทีมมากกว่า 2 เท่าในปีที่แล้วเป็นเรื่องยาก และทำให้เกิดปัญหามากมาย โชคไม่ดีที่บางอย่างเหล่านั้นส่งผลกระทบในรูปแบบของบั๊ก การมองข้ามมากกว่าที่เราต้องการ แต่การปรับปรุงกระบวนการของเราและทีมที่ใหญ่ขึ้นจำเป็นสำหรับการปรับปรุงเกม ผมคิดว่าเรากำลังทำมากกว่าที่เคยทำในอดีต เพื่อให้คุณได้เล่นเวอร์ชันอนาคตที่ฝันไว้อย่างรวดเร็ว ขอบคุณสำหรับความอดทนและความเข้าใจของพวกคุณขณะที่เรากำลังทำอยู่ 28 การสนับสนุนจาก Supercell มีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดหลายอย่างที่เกิดขึ้นหลังฉาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อการสนับสนุนของเราเมื่อไม่นานมานี้ มันไม่ดีและทำให้เราผิดหวัง ทีมสนับสนุนผู้เล่นของ Supercell มีคนเก่งๆมากมาย ผมเชื่อว่าพวกเขาจะหาวิธีที่ดีกว่า ในการให้การสนับสนุนคุณอย่างมีคุณภาพสูงสุด ตามที่คุณสมควรได้รับ 29 XP ค่า XP ของผู้เล่นแต่ละคนไม่สำคัญหรือมีความหมายมากนักในเกม ผมไม่แน่ใจว่าเราจะเอาออกหรือไม่ แต่มีแนวโน้มว่ามันจะไม่เด่นชัดนัก และอาจไม่อยู่หน้าจอหลักเพื่อทำให้มันสำคัญน้อยลง 30 เวลาในการวิจัย เวลาในการวิจัยจะยาวกว่าสิ่งก่อสร้างเล็กน้อย เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ทหาร อาคม เครื่องจักรทุกชนิด ดังนั้นอย่ากังวลเกี่ยวกับการวิจัยสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะไปยังบ้านถัดไป เราได้เพิ่มไอเทมเวทมนต์ในการวิจัย โดยใช้เหรียญปสดมเพื่อให้ผู้เล่นที่ต้องการสมดุลมากขึ้นสามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราจะคอยติดตามความก้าวหน้าของผู้เล่น เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งนี้ยังคงมีสุขภาพดี และมีบ้านบางหลังที่ไม่ได้สมดุลมากนัก 31 เลเวลของเครื่องกวาดอากาศ ใช่ เราเคยพิจารณาเลเวลเครื่องกวาดอากาศที่เน้นความสวยงามหรือพลังชีวิตเพียงอย่างเดียว 2-3 ครั้งในทีม แต่มันมักจะรู้สึกเหมือนไม่พอใจ เราเคยทดลองเพิ่มความเสียหายพิเศษให้กับเครื่องกวาดอากาศด้วย แต่เราไม่พบสิ่งที่มีความหมาย โดยไม่ทำลายสุติทางอากาศบางอย่าง 32 ทักษะทหาร เรามีไอเดียบางอย่างในขั้นตอนแรกๆ ของการคิดถึงเรื่องนี้ สิ่งที่ชอบที่สุดคือทักษะทหารที่เมื่อทำภารกิจด้วยการใช้ฐานชนิดหนึ่ง จะปลดล็อกความสามารถ buff เพิ่มเติมให้กับฐานนั้นๆ มันจะเป็นวิธีที่ดีในการสนับสนุนให้ผู้เล่นลองฐานที่แตกต่าง และให้ผู้เล่นไปลึกกว่านั้น ในฐานที่พวกเขาชื่นชอบจริงๆ 33 เมืองกลางคืน 2.0 แม้ว่าเราจะภูมิใจกับงานที่เราทำกับการอัปเดตเมืองกลางคืน 2.0 และทำให้ gameplay หลักสนุกขึ้น แต่ผมคิดว่าเรายังไม่ตอบคำถามว่าเมืองกลางคืนมีไว้เพื่ออะไร และทำไมเราไม่สามารถทำสิ่งเจ๋งๆได้ที่เมืองกลางวัน และนั่นคือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบต่อไป ในระหว่างนี้เรารู้สึกว่าการเน้นที่เมืองกลางคืนและเมืองหลวงแคนในไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้มาถึงค่าใช้จ่ายของการปรับปรุงที่ยาวนานเกินไปในเมืองกลางวัน ดังนั้นในปีนี้เรามุ่งเน้นที่เมืองกลางวันเท่านั้น 34 การปรับปรุงคุณภาพชีวิตในการอัปเดตเดือนมิถุนายน ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้จะแก้ปัญหาของคุณได้หรือไม่ แต่เรามีคุณลักษณะในอัปเดตเดือนมิถุนายน ที่อาจช่วยลดความน่ารำคาญเกี่ยวกับชื่อแคน มันจะช่วยคุณแตะที่สิ่งใดก็ได้เพื่อดูช่วงเลเวลและทำให้ชัดเจนมากขึ้น 35 UI เราเป็นหนึ่งในเกมที่เก่าแก่ที่สุดของบริษัท และเรายังมีหน้าจอและคุณลักษณะที่มากที่สุด เราเพิ่งจ้างพนักงานเพิ่มเติม เพื่อช่วยเราในการปรับปรุง UI UX ของเรา และเรายังทำงานกับการปรับปรุงทางเทคนิคบางอย่าง เพื่อทำให้มันง่ายและเร็วขึ้นในการ refresh UI UX ของเรา 37 เวลาในการสอดแนม เรามีบางอย่างที่กำลังจะมาในอัปเดตเดือนมิถุนายน ที่จะช่วยให้คุณใช้เวลาในการสอดแนมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่เราพูดคุยถึงการเพิ่มมันในเวลาเดียวกัน และสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำ ความกังวลในเรื่องการมีเวลาในการสอดแนมมากเกินไป คือทุกคนรู้สึกว่าต้องใช้มัน และการโจมตีใช้เวลานานขึ้น เราจะดูว่าสิ่งต่างๆ จะเป็นอย่างไรหลังจากการอัปเดตเดือนมิถุนายน และตัดสินใจว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือไม่ 38 การปล่อยบ้านใหม่ทุกปีเป็นความคิดที่ดีหรือไม่ ผมคิดว่ามันดีที่มันจะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นรู้ว่าจะคาดหวังเมื่อไหร่ แทนที่จะเป็นการคาดเดาที่คลุมเครือมาก ผมอยากให้เรามีความโปร่งใสมากขึ้นกับแผนงานและเวลาของเราในอนาคต และเราจะไปถึงจุดนั้นในที่สุด เรายังควบคุมได้ว่าผู้คนจะสามารถตามทันได้เร็วแค่ไหน และเราจะทำการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เล่นของเราสนุกกับการอยู่บ้านล่าสุดได้มากขึ้น 39 มีสกินราชินีธนูที่เท้าออกมาเพิ่มเติมหรือไม่ เรามีการตกแต่งที่น่าทึ่งที่กำลังจะมาในเดือนกรกฎาคม ผมคิดว่าคุณจะต้องชอบมันแน่ๆ 40 อัปเดตครั้งต่อไป เรากำหนดเป้าหมายวันที่ 17 มิถุนายน ทีมกำลังทำงานแก้ไขบั๊กอยู่ในขณะนี้ และแผนงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ดังนั้นหากมันช้ากว่านั้น กรุณาอย่ามาพร้อมกับซ่อมพรวนดินนะครับ ครั้งล่าสุดที่เรายืนยันวันเปิดตัว เราต้องเลื่อนออกไป นั่นคือวันที่ 1 เมษายน 2019 เมื่อเราวางแผนจะเปิดตัวความท้าทายฤดูกาล แต่เราเจอบั๊กในนาทีสุดท้าย และต้องส่งแก้ไขในวันถัดไป และแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อว่าเรากำลังเลื่อนออกไปจริงๆ หรือกำลังวางแผนที่จะเปิดตัวในวันเมษายนหน้าโง่จริงๆ แถมข้อ 41 บอกใบ้บ้าน 17 หน่อยสิ เราได้ตัดสินใจเกี่ยวกับทีมแล้ว และเรามั่นใจประมาณ 80% ว่าเราจะรวมปืนใหญ่อินทรีเข้ากับบ้าน เพื่อที่จะสามารถย้ายจากลำแสงอินฟโนได้ หลังจากมีมันในบ้านมา 4 เลเวล แต่ไม่ต้องห่วง เราจะคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์มาแทน แม้ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร และนี่คือ 41 คำตอบจากคุณสจวต game lead ของ Clash of Clans เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกม Clash of Clans ตอบคำถามบน Reddit คุณตื่นเต้นกับข้อไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ